คนเฉลย
ใบกระดาษคำตอบผมอยู่ไหนครับ
คำ
ไม่ไม่อยู่แล้วไง อยู่ไหน
อ่าโอเค
ต้องดูเหรอเฮ้ย
ต้องดูดิจำไม่ได้
โอ้ย อ๋อเหรอ
อ่ะคำถามแรกนะครับ เต๋าและกระชาอยากไปสถานที่ใดมากที่สุดในปารีส
คำตอบคือ
คำตอบคือ
ข้อ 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 B ครับผม
ข้อ บีบอยนะครับผมถนนซองเซลิเซ่ครับ
ถนนซอง ซองอะไรนะ
ชองเอลิเซ่
ใครตอบถูกไหมมีใครตอบถูกไหม
ไหนใครตอบถูก
อ่ามีลุ้นมีลุ้นนะฮะมีลุ้น
คำคำว่าตอบถูกนี่ในกระดาษนะ ไม่ใช่แบบโอ๊ยฉันตอบ B ฉันตอบ D dog แต่ในกระดาษ B ฉันตอบถูก <laughs> ต้องบอกก่อนว่าในคะแนนผลในคะแนนของมือแต่ละคนนะครับ เป็นของคนอื่นนะ ไม่ใช่ของตัวเองนะ ต่อมาข้อ B เอ้ยข้อสองเลยครับผม เต๋าและกระชาชอบทานอาหารฝรั่งเศสชนิดใดมากที่สุดครับ
ชอบทาน
ชอบทาน
ข้อ C ครับตับห่านครับ
ตับห่าน
มีใครตอบถูกอีกไหมฮะ
ไหนใครตอบถูกยกมือสิ
ตอบถูกสองข้อมีไหมตอบถูกสองข้อ โอ้โห
มี มีมีใครตอบขาเป็ดไหม
อ่ามีลุ้น
อันนี้ส่วนตัวนะฮะขาเป็ดนะ นะอันนี้ส่วนตัวแล้วนะฮะ
อ่ะเรามาต่อที่ข้อสามเลยแล้วกันนะครับ เต๋ากระชาชอบทานกรีนัทรสใดครับ
ตอบตอบเลยใช่ไหมฮะ
ตอบเลยครับ
ข้อนี้นะครับคำตอบคือรส
รส
วาซาบิครับผม
รสวาซาบิ
<laughs> อ่ามีใครตอบถูกบ้าง
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไอ้ที่กิ๊กกิ๊กเนี่ยผิดหรือถูกผิด
อ่ามีใครตอบยังไม่ถูกเลยมีไหม
โอ้โห
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะแล้วเธอ
นี่แฟนคลับใครเนี่ย
แล้ว แล้วเธอกล้าพูดว่าเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้แหม อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่ คำตอบแรกๆเราอนุโลมคำตอบหลังๆผิดเนี่ยมีโกรธนะนะข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ ข้อสี่ เต๋าและกระชาชอบทานของหวานฝรั่งเศสชนิดใด
<laughs> อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
อันอันอันนี้ใครอันนี้ใครวงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกวงไว้ใช่ไหม
<laughs> จำไม่ได้
จะเอา
ข้อสี่นะฮะชอบทานของหวานชนิดใดคำตอบก็คือข้อข้อ สี่ครับเครมบรูเล่ครับ
ข้อสี่เครมบูเร่
มีใครตอบถูกไหมฮะ
มีใครตอบถูกไหม